อ่ะตักก่อนเลย
โอเคไป
1 2 3
15 ไปเลย
4 5 6 7 8 9 10 1 2 13 14
20ไปเลย
15 16 17 18 19 20
25ไปเลย
21เอ้ยโอ้โหแรงว่ะ24 25โอ้ย
สวัสดีครับลูกพี่มาร์ทโอ้โห
สวัสดีครับ
ลูกพี่ยิ่งใหญ่แล้วนะฮะตอนนี้โอ้โห
ครับ ยิ่งใหญ่ไหม ไม่หรอกแหม
แต่ต้องไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าพี่มีฟิตเนสยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ
ชาวบางแสน
สมัยก่อนพี่เองก็ไม่ใช่คนแบบนี้ไม่ใช่เหรอพี่เองก็เป็นคนแบบสเปะสปะไม่ใช่เหรอสมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อนเราก็ ชอบเตะฟุตบอลหลักๆก็
ใช่
กับตาก็เตะฟุตบอลกันอยู่
โอเคใช่ ที่แคมป์แมงปอโอเคฮะย้อนความกลับกันไปก่อนผมเนี่ยไปเจอพี่มาร์ทมาเนี่ย10
ที่แคมป์แมงปอ
ปีขึ้นแล้ว
ใช่
แต่ผมเองก็ไม่นึกไม่ฝันว่าพี่มาสร้างฟิตเนสยิ่งใหญ่ได้เพราะพี่เนี่ยเป็นคนบอกผมว่าเฮ้ย ตั๊กพี่อะมาสร้างฟิตเนส
อืม
ผมเองก็ไม่เชื่อ
อืม
แต่พี่เองก็คืออาจจะส่งรูปถ่ายมาให้ผม
ครับ
ผมก็เลยมา search ดูเฮ้ยมันสวยจริงๆ
อืม
ผมก็เลยขับรถจากที่บ้านมาถึงที่บางแสนเพราะว่าอยากจะมาพูดคุยพี่ว่าเฮ้ย ผมมองพี่อะผิดไป
โอ้ไม่หรอก
เราอยู่ในวัยเด็กด้วยกันใช่ไหมพี่ใช่ป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ก็
เราเองก็ซนอะดื้ออะแฟนก็เยอะด้วยอะ
<laughs> เออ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 
สมัยก่อนก็เที่ยวอะผมก็เลยเฮ้ยทำไมพี่มาร์ทแม่งมาสร้างฟิตเนสนี่คือ
อะไร
ผู้ก่อตั้งนะ
นี่ก็ชื่นชมนะก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ พี่ผมไปเมืองนอกละ
<laughs> อยากจะไปก็ไปอะ
<laughs> ก็จะไปก็ไปแล้วก็กลับมาแล้วก็
ใช่
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันตามวัยพี่
ดี <laughs>
จะเล่นละครนะฮะเรื่องอะไรบ้างครับพี่
อ๋อเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่
โอ้เมื่อก่อนเหรอสมัยแรกๆก็จะเป็นเรื่องบาปรักของพี่บอยอะไรเงี้ยฮะเรื่องแรกเลยนะครับนักเรียนในร้อยของพี่ไก่วรายุทธก็เคยไปเล่นนะครับแล้วก็เล่น
บอกนิดนึงฮะ อ่า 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 อืม โอเค
คดีเด็ดเหตุแห่งรักเล่นกับ
อ่า
ชาคริต
โอเค
เล่นกับพิงกี้ของช่อง7นะครับลูกผู้ชายพันธุ์ดีของพี่ธง
นี่ ครับครับ อืมอืม
ของพี่ธงชัย
โอเค
ของพี่ธงอะไรเงี้ยครับก็เป็นอาชีพที่ชอบ
ได้ อ่า
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรา เรียนมาด้วยผมจบ
อ่าฮะ
การแสดงมาช่วง
ครับครับ
ปริญญาตรีอะไรเงี้ยฮะก็
อืม
แล้วก็ได้มาเจอตั๊กด้วยพอมาเล่นละครแล้วเจอตั๊ก
อืม โอเค โอเคใช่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  จุดเริ่มต้นพี่มาสร้างฟิตเนสได้ยังไง
ตอนแรกก็คือไปอยู่ต่างประเทศแล้วเราก็มีโอกาสไปอยู่สโมสรฟุตบอลเรดดิ้ง
ฮะ
สโมสรฟุตบอลเรดดิ้ง
โอ้โหใหญ่นะเนี่ย
ได้มีโอกาสไปทำงาน
ครับพี่มาร์ค
ไปดูงานแล้วกันที่นั่นแล้วก็ได้อยู่แล้วเราก็ได้เห็นโครงสร้างต่างๆในสโมสรถูกไหมมันก็มีฟิตเนสมีสนามฟุตบอลมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟิตเนสอ่ะเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วแล้วเราก็สนใจมาตั้งนานแล้วเรามีโอกาสไปต่างประเทศเราก็จะไปเล่นฟิตเนสที่ต่างประเทศเราก็
ครับ อืม ครับ ครับลูกพี่
ไปดูกิจกรรมที่มันเป็นกีฬา
อ่า
ทีนี้เนี่ยพอกลับมาเมืองไทยเราก็เลยไปเรียนใบ personal trainer ก่อน
อืม
เพื่อที่จะไปทำธุรกิจฟิตเนส หมายความว่าคุณอย่างน้อยคุณต้องควรรู้ว่า
อ๋อ มีใบ cer หน่อยนะอ่า
บีบายเซอร์หน่อยคุณจะได้ไปให้มันถูกที่ถูกทาง
อ่าครับ
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในกรุงเทพอ่ะ มันมีฟิตเนสเยอะมากเลยใช่ไหมเราก็จะรู้ว่ามี
อืม
เราเองก็ตัวเล็กๆไม่ได้
อืม
ไม่รู้จะไปสู้กับเขายังไง
อืม
แต่ทีนี้เราก็เป็นคนบางแสนอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ใช่ผมเป็นคนที่นี่ครับจริงๆผมมาจาก
อ๋อ
เป็นคนชลบุรีที่ไปเรียนกรุงเทพพอเราไปกับบางแสนบ่อยๆเนี่ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยบางแสนเป็นเมืองที่กำลังพัฒนา
อ่า อ่า ครับลูกพี่
และกำลังจะเป็นอีกหน่อยผมเชื่อว่าบางแสนจะเป็น จุดศูนย์รวม ของคนที่เที่ยวกีฬาเป็น hub เป็น
อืม
sport city ที่นี่
ครับลูกพี่
ก็เลยหาพื้นที่ในการเปิดยิมจริงๆไม่ได้คิดว่าจะเปิดใหญ่ขนาดนี้ผมก็ได้รับความเมตตาจากพี่ตุ๊ก จิรพรคุณปลื้มแล้วก็พี่ตุ้ย
อ่า
นายกบางแสน
อ๋อ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อันนี้
อ่า
แล้วเราก็เป็นคนชอบกีฬาเหมือนกันสมัยก่อนผมมาผมก็จะชวนพี่ๆเขาออกกำลังกาย
ฮะ อ่า ครับครับ
ตัวพี่ตุ้ยเองเขาก็เล่นไตรกีฬาอยู่แล้ว
อืม อืม
บางแสนก็จัดวิ่งจัดไตรกีฬาจัดกิจกรรมสปอร์ตอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็เลยคุยกันแล้วพี่ๆเขาก็เลยแนะนำว่างั้นเราก็ทำให้มันดีไปเลย
อ๋อเก็ตแล้วอ่า
ให้มันทำเป็นดีไปเลยทีนี้เนี่ย พอทำใหญ่ขนาดนี้ตัวผมเองก็ไม่ใช่คน เรียนรู้เรื่องบริหารหรือการทำฟิตเนสขนาดนี้ทีนี้เราก็คือเหมือนใช้
อ่า อืม
ประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามีเหมือนการต่อจิ๊กซอว์
อืม อืมอืม่
ค อยๆเรียนรู้ว่าการทำฟิตเนสอ่ะมันควรจะเริ่มอะไร1 2 3 4จากผู้มีประสบการณ์
อ่า อ่าฮะ
นะครับ ผมก็เลยหาคนออกแบบก่อนว่าออกแบบควรจะเป็นยังไงแล้วก็หา
อ่า
reference ที่เราชอบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็น
อ่า
ceiling สูงมันโปร่งเวลาออกกำลังกายแล้วมันดูโล่งๆ
ครับพี่มาร์ค
เสร็จปุ๊บเราก็หาอุปกรณ์
อือฮึ
เราก็ ไปหาหลายที่มากเลยมีคนแนะนำว่า
อือฮึ
ลองใช้ของจีนสิลองใช้
อืม
ของอเมริกาอาจจะนานนะอะไรอย่างเงี้ยแพงด้วยสุดท้ายผมก็เลือกใช้เซราที่เป็นคนนำเข้าอุปกรณ์เราก็ค่อยๆหาเทรนเนอร์เหมือนค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ตักโดยที่เราก็เรียนรู้ไปด้วย
อ่า
แล้วก็ทำมันขึ้นมาเป็นแบบ
อ่า ถ้าเกิดจะพูดสั้นๆว่าพี่ เป็นคนสร้าง
อือฮึ
ก็ใช่
ก็ใช่เห็นตั้งแต่ day แรกอะ
อ่า
เห็นตั้งแต่เป็นพื้นดิน
อ่าฮะ
ลงเสาเข็มออกมา แล้วก็
โอ้สุดยอด
<laughs>
อ่าสุดยอด
เรามีสนามแบดอีก10สนามการที่เราจะทำสนามแบดเราก็ต้องหาสิ่งที่ดี
อืม
ที่สุดสำหรับคนที่จะมาเล่นแบดก็คือพื้นสนาม
ครับครับครับ
เราก็เลยติดต่อไปคนที่ทำพื้นสนามระดับการแข่งขันก็เลยให้พี่เขาอะมาช่วยลงพื้นสนามให้
อ่า
แล้วก็ทำเป็น10คอร์ตถามว่าทำไมต้อง10คอร์ต
อ๋อ อ่า
10คอร์ตหมายความว่าพอเรามีคอร์ตในไหนเราสร้างแล้วอะ10 คอร์ตเราสามารถจัดการแข่งขัน
อ่า อ่าฮะ
ได้เป็นมาตรฐานซึ่งตอนนี้สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อ่า
กีฬาอาวุโสแห่งชาติมาใช้ของเรา
อ่า
ใช้แล้วครับเริ่มใช้แล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
อ่า ใจเนี่ยรักการออกกำลังกายจนมาสร้างได้
ครับ
สะใจไหม
ดีใจไหมดีใจ
ครับ
ภาคภูมิใจไหมก็ภาคภูมิใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วความรู้สึก
อืม
ที่ลึกกว่านั้นก็คือเวลาผมเห็นคนน่ะ
อืม
มาออกกำลังกาย
อืม
ทุกวัน
ครับ
ผมจะเจอคนมาออกกำลังกายผมจะเห็นคุณพ่อคุณแม่
อ่า
พาลูกๆมาเรียนแบดมินตันหรือบางทีคุณพ่อคุณแม่เขามาดูลูกเรียนแบดมินตันแล้วเขาเห็นที่ออกกำลังกาย
อือฮึ
เขาก็ได้ออกกำลังกายด้วย
อืม
คืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมรู้สึก
อือฮึ
ดีใจที่เห็นคนรักสุขภาพเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะต่อให้เราแบบมีเงินเยอะมากมายนะครับผมว่าสุขภาพเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน
อืม อือฮึ อ่ะใช่ฮะ
ชีวิตเรา
อ่าฮะ
อันดับแรก
เดี๋ยว tuck เนี่ยคือจะขอไปเดินชมหน่อยแล้วกัน
ได้สิได้เลยได้เลย
อ่ะแล้วจุดเด่นของที่นี่ที่พี่บอกว่าเฮ้ยไอ้เครื่องเล่นของพี่มันเจ๋งยังไง
โอเค โอเค
สนามแบดยังไงส่วนนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วผู้หญิงมาใช้บริการเยอะไหม ผู้หญิงสวยๆอย่างเงี้ยแล้วพี่มีไปแบบ
เยอะ ไม่มีไม่มีสิ
ไปจีบบ้างป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับเพราะว่า
ไม่มีเหรอ่ะ เฮ้ยคุณสวยผมแจก member ฟรีอะไรอย่างงี้
<laughs> ไม่มีไม่มี
เหรอ <laughs> ไม่มีอะ
ไม่มี บอกกำลังกาย
ถ้าผมเปิดฟิตเนสผมก็จะทำ
จริงเหรอ ไม่ได้สิไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเรา <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายไง
อ๋อโอเคได้
เราก็อยากให้คนมาออกกำลังกาย
ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวพา
โอเค
tuck ไปชมกันหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูครับ
ได้อ่ะโอเคอ่ะไปไป
โอเค
ยังไงพี่คือ
เหมือนกัน
ไม่ใช่คือจะโชว์หรือ
คาร์ดิโอ จะให้เป็นอย่างนี้เลยผมคุณทำได้คุณต้องเป็นอย่างนี้คุณต้องดีกว่าผม
แล้วคือพี่มาโชว์ภาพเฮ้ยน้อง tuck
เคยเป็นเคยเป็นเคย
เออ
เป็นมาก่อนเคยเป็นมาก่อน
เนี่ย แล้วพี่ยังไงฮะคือจะมาข่มผมว่าเฮ้ย สมัยก่อนพี่เคยเป็นมาแล้ว
เคยเป็นมาแล้วก็เลยรู้ว่าเวลา tuck ทำอย่างเงี้ยเหนื่อย
ปัจจุบันน่ะ ไม่ผมหมายถึงว่าณตอนเนี้ยอ่ะ
นิดเดียว
ผมโชว์ของพี่ ผมบ้า สมัยก่อนพี่เองก็เป็นเพย์บอยใช่ป่ะพี่
ไม่ได้เป็น
ฮะ
ชอบเตะบอล
อ๋อ
ชอบออกกำลังกาย
เออ ผมจำคุณได้คุณมาร์ท
จำได้จำได้
สมัยก่อนนะ แต่พี่แค่มีฟิตเนสใหญ่ เฮ้ยอันนี้เขาเป็นเทรนเนอร์ป่ะฮะ
อันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์นะ
โทษนะฮะ โทษนะฮะ
อันนี้ก็
คุณเป็น
ชื่อน้องหวาน เขาเป็นคนออกกำลังกาย
เทรนเนอร์ป่ะ
เป็นเทรนเนอร์ด้วย
ผมจะได้ ซื้อคอร์สฮะ ถ้าผมเป็นเทรนเนอร์อย่างนี้นะผมแม่งเข้าฟิตเนสทุกวันนะ วิ่งทั้งวันคุยทั้งวันอ่ะ
เออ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 
อู้แต่สวยมากเลยฮะคุณชื่ออะไร
สวย
ชื่อน้ำหวานค่ะ
ครับ
ชื่อน้องหวาน
น้องหวานก็เป็น
เขาเป็นลูกค้า
เอ้า
แต่ว่าเขาอะ
ไม่ใช่เทรนเนอร์เหรองงฮะ
ไม่ได้เทรนเนอร์ที่นี่เขาเป็นลูกค้าที่มาออกกำลังกาย
ยังไง อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าเขาออกจน
อุ้ย firm มากเลย firm มากเลยเจ๋งมากเลยฮะมีแฟนยังครับ
ใช่ครับ
ผมถามเพื่อคนดูเลยอะ ผมรู้พวกคุณก็รอกันอยู่
<laughs>
อะไรฮะ
ยังไม่มี
อ๋
ยังไม่มี
อได้ฮะโอเคอ่ะแล้วฝากIG หน่อยครับผม IG เดี๋ยวเผื่อไปกดไลค์กัน
WJI แล้วก็ .nw ค่ะ
รักเมียครับ
<laughs>
รักเมียรักเมียนะครับขอบคุณนะครับโอ้เจ๋งมากออกกำลังกายจน firm เลยพี่มาโชว์ของกันหน่อยที่บอกว่าเจ๋งจริง
จริงๆก็คือ อันนี้เป็น
อืม
อีกอันหนึ่งที่
ครับลูกพี่
พี่อยากจะแนะนำก็คือเป็นตัว Wiz Body สแกนร่างกายเรา
อืม
เวลาใครที่จะมาเป็น member เราก็จะให้สแกนตัวนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะอ่านค่าออกมาเลยตรงเกือบ
อือฮึ
100%
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยพอเราเป็นลูกค้า พอเราเห็นแล้วว่าร่างกายของเราเป็นแบบไหน
อืม อืม
ทีเนี้ย พี่เองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้อยากจะให้ เทรนเนอร์ไป push ให้ลูกค้ามาซื้อคอร์สกับเรา
อ๋อ
นึกออกไหมคืออันนี้มันจะเป็นตัวบอกว่า ร่างกายของคุณตอนนี้เป็นยังไง คุณควรจะพัฒนา ในด้านไหนอะไรที่
อือฮึ
บกพร่องหรืออะไรที
อื่ ม
น้อยไป คุณควรจะเสริมอะไร
ครับครับ อืม
อะไรที่มากไป คุณควรจะลด
อือฮึ
อันนี้คุณก็ตัดสินใจเอาเองเท่านั้นเอง
อยู่ที่ความ
ต้องการ
สมัครใจแล้ว
ของเขาใช่ครับ
ว่าอยากจะ
ใช่
ซื้อคอร์สเทรนเนอร์ไหม
ใช่ครับ
หรือคุณอาจจะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อก็ได้
ก็ได้
ก็ไปออกกำลังกาย
อยู่ที่คุณ โอเค
ได้หมดนะครับ
อืมอืม
เครื่องนี้ประมาณเกือบ 400,000
อืม เครื่องบ้า
จริงๆเนี่ยราคาเกือบ
อะไรวะพี่
400,000 บาท ฟิตเนสใหญ่ๆในกรุงเทพบางฟิตเนสก็จะใช้เครื่องตัวนี้
อ่าฮะ อืม
ส่วนใหญ่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวขอลองใช้หน่อย
เดี๋ยวลองใช้ได้
แม่คุณนี่ก็
<laughs> อันนี้น้องกุ๊กครับเป็น
เลือกพนักงานนะ
<laughs> เรื่องอะไร มันจะมี step ให้มันให้ทำถ้าชูขวาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแค่สแกน
อืม
ร่างกาย แต่ถ้าเริ่มทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็น ดู posture ดูการยืนดูหลังดูทั้งหมดเลย
อ๋อเหรอ
แต่อยากขอให้ดูอีกทีนึง
เอาใหม่ อ่ะได้โอเค
อันนี้ก็เป็น Woodway เป็น เครื่องวิ่งของจริงๆอันเนี้ย
คืออะไรพี่
ที่ต่างประเทศอะนักกีฬาที่เป็น elite หรือเป็นนักวิ่งเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้ในประเทศไทยก็จะมีเครื่องนี้อยู่
อ่าฮะ อืม
บางยิม
อืมอืม
นะครับที่เขาใช้เพราะว่าตัวหนึ่งประมาณ
อืม
700,000
อืม
Woodway เนี่ย แต่ว่าลองวิ่งได้เลยโอเค
อ่ะโอเค โอเคอันนี้คือ speed 6อยู่
หก
พี่หมาจ๋า
จ้ะ
อ่ะแล้วมันเจ๋งยังไงพี่งง
เวลาเราสัมผัสพื้นอ่ะ
อ่าอืม
มันจะมีความ soft อยู่ มันจะไม่ใช่แบบตึกตึกตึกมันจะไปเรื่อยๆเหมือนมันถนอมเข่าขาเราส่วนใหญ่นักกีฬาเวลาเขาใช้แบบ
ครับพี่ อ่าฮะ ครับ
long run หรือว่าวิ่งไกลๆก็ตัวนี้
อ่าฮะ อืม อันนี้ปรับชันได้ไหมพี่
ได้นี่ไงชัน
อ๋อปรับชันได้ใช่ไหม อ๋อชันอ่ะแล้วก็เดินชันไป
เดินชันนะ
ผมจะทำอยู่2อย่างด้วยกันนะครับหนึ่ง คือผมเนี่ยจะเดินชันบ่อย
อือฮึ
วันละชั่วโมงนิดๆความเร็วของผมก็คืออยู่ที่ประมาณนี้แหละฮะ6.2
อ่า
ถึง 6.5 ชันผมก็มีทั้ง5แล้วก็ ไปถึง6เบื่อๆก็จะปรับลงมานะแล้วปรับไปเป็นวิ่งแทน
ใช่ อืม
วิ่งผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ 7.5 ถ้าเกิดฟิตหน่อยก็ 8ประมาณนี้
แปด กำลังดี
อ่ะแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่พี่เนี่ยอยากจะโชว์ผมเลยก็คือ Hyrox ใช่ไหมพี่
Hyrox ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์เป็นกีฬาที่มาจากอังกฤษ
อ่ะทราบดีครับผมทราบครับทราบ
แล้วก็เนี่ยกำลังจะมีแข่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงเนี้ย
อืม อืมอืม
เราก็มีแต่จริงๆเรามีอุปกรณ์นี้มาตั้งนานแล้วเราก็เลยเอาเข้ามาไว้ในยิม
อืม
ลูกค้าก็ได้เล่นได้เมื่อกี้ก็มีน้องมาซ้อม
อืม
Hyrox
อืมอืมอืม
เวลายืนออกมาแบบนี้
ได้ Hyrox
นี่ยืนประมาณนี้
อ่า
เวลา ลงพับตัว ไม่ใช่ย่อนะ
อ่า
พับ
อ๋อโอเคพับตัว อืม
แล้วก็เก่งท้องพับ
โอเค ได้ครับ
ขึ้นขยับออกมาอีกขยับอีกครับ
โอเคได้
อีกโอเคไป
อืม
ลง
ฉันจะบินโดยไปที่ไม่มีปีกฉันจะบิน อยากจะไปถึงสูงสวรรค์
อืม
มานี้พี่
ใช่
เงย แล้วมันจะวัดกันยังไงอะพี่ไอ้ค่าวัดเนี่ย
ก็ประมาณ 1,000โดยปกติแต่จริงๆเอาเรา feel เราเหนื่อยก่อนก็ได้
อ่าฮะ
อยู่ที่เราชอบอยู่ที่เรา
อ๋อโอเค อืม ได้ โอเคคือผมจะต้องบอกนะว่า สายเนี้ยกำลังมาแรงมากๆมันคือ
ใช่ครับ
สายวิ่ง
แล้วก็ strength
วิ่งด้วย ใช่วิ่งบวกกับ
strength
strength สมัยก่อนเนี่ยมันคือเราจะต้องไปยกเวทอัดเวทกันอัดปั๊ม หุ่นกัน มันเลยจะเป็นนักกล้าม
ครับ
แต่ ถ้ามาในสายนี้ก็คือไฮบริด
ไฮบริด
ไฮบริดเนี่ยจะเน้นพวกการพวกนี้พี่
เคลื่อนไหวการ strength
เนี่ยเคลื่อนไหว นะฮะสมมุติ เราอาจจะยกเวท 2-3 วัน
ครับ
ที่เหลืออีกสัก3วัน เนี่ยเขาจะอัดกันแบบนี้
ก็มาทำ cardio
มันถึงได้ลีน แน่น แต่มันจะไม่ใช่ ไปสายกล้าม
bodybuilder ไม่ใช่
ใช่ อันนี้คือสาย สั้นๆก็คืออ่ะ สายนักกีฬา
สายนักกีฬา performance หน่อย
นักกีฬา performance แต่งตัวคล่องเท่ประมาณนี้อันนี้คือ
อ่า
Hyrox ของพี่เองมีครบทั้งหมดเลย
มีครบครับ
โอเคสวัสดีครับโค้ช อันนี้คุณเป็นเทรนเนอร์ด้วยป่ะฮะ อ๋อ member นะฮะ
Remember
เอ้ยพี่มาร์ทเอ้ย เอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะที่นี่
ใครจะ body building ใครชอบกล้ามก็โซนนี้
ครับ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  อืม
ใครชอบ strength ชอบ movement functional เราก็มี
อ่า อ
พื้นที่ข้างใน
ืม
เราจะได้แยกเป็นสัดส่วน เพราะว่า
อือฮึอือฮึ
จริงๆแล้วคนออกกำลังกายอ่ะเขาชอบไม่เหมือนกัน
อ่า
บางคนก็อยากมีกล้าม
อ่าใช่
อยากมีแบบเขาก็จะมาโซนนี้หลักๆ
ใช่
บางคนอยากความคล่องตัว
ใช่ฮะ
strength หรือว่าเป็น
อืม
CrossFit หรือเป็น Hyrox หรือเป็น
อือฮึ
functional ก็อยู่ข้างในใครอยากเต้นอยากคลาสโยคะก็ในนี้ใครอยากจะพิลาทิสอะไรก็อยู่ในฝั่งนู้น
อืม อ่า โอเค อืมอืมอืม
อันนี้ก็ strength
อ่า
อันนี้ squat
อ่าฮะ หนักเลย พี่ฟ้าชอบตากล้องผมอะบ้าพี่โอ้ยบ้ายกเวทกับผมไม่ใช่
อ๋อเหรอ ชอบ CrossFit เหรอ อ๋อเหรอ
เนี่ยเขาชอบเล่นอย่างเงี้ยคือจะสั่งผมตลอดเลยพี่ฮะผมจะเอาเครื่องนี้จะเอาเครื่องนี้
ชอบ โอเค
แล้วคนที่เสียเงินก็คือเราไง
โอเค
เราก็ต้องมาตามใจพวก <laughs> ท่านเด็กๆของผม ส่วนใหญ่ณตอนนี้ หุ่นดีขึ้นกันเยอะมากๆพี่
เออออกกำลังกายไง
เพราะว่าใช่ เริ่มมากันแล้ว
เริ่มมา
จากสมัยก่อนนี่โอ้โหกินกันกินกันเดี๋ยวนี้เริ่มแบบเพราะว่าเราจัดเครื่องทุกอย่างให้กับเด็กๆทั้งหมดแล้ว
ดีมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาอ้าง
ใช่ครับ <laughs> อย่ามาบอกว่า
ตุ้งนิ้งมานี่ คุณจะเอาเครื่องปั่นจักรยานใช่ไหม
พี่ตาก็จัดให้
จัดมาให้
แต่คุณจัด เครื่องปั่นจักรยานมาคุณซื้อกางเกงให้เขาหรือเปล่า
ฮะ
คุณต้องซื้อกางเกงให้เขาด้วยนะ
ด้วยวันหลัง
เพราะว่ากางเกงปั่นจักรยานกับกางเกง
เดี๋ยวนะคือฉันต้อง ดูแลเธอทุกสิ่งทุกอย่าง
จะได้หุ่นแบบพี่ตาไงแบบ support ทุก
รวมไปถึงกางเกงในด้วย
ใช่
กางเกง
ที่เหมาะสมกับการออกกำลังกาย
จักรยาน
ใช่ค่ะ
นะตรงนิ้งนะ ดีฉันรักเธอนะฉันรักเธอ นี่ก็เป็นโซนนี่แหละก็คือเนี่ยเป็นโซนพวกปีนป่าย
คุณพูอัพได้เยอะไหม
แข่งกันป่ะ แข่งกันไหม
ก็พอละลองดู
แข่งกันป่ะ
ได้
พี่ฮะ พี่ เหนื่อยยังฮะตอนนี้
พอคุยได้ครับ
พอคุยได้
พอไหว
ถ้าเกิดพี่กับผมแข่งดึงข้อกัน ใครได้เยอะกว่าชนะ
เอางั้นเลยเหรอพี่
เอาไหมครับผม
เอาเลย
เอาเลยพี่
ก็เห็นพี่ กล้ามแน่นๆนะฮะก็เลยอยากจะ ชวนนิดนึง
เอาไงดีพี่
ได้เลยลองได้อยู่แล้วพี่ตั๊ก
ได้นะ
challenge เราเป็น challenge
ของผมเนี่ยเกิน10 ครั้งขึ้น ผมพูดเลยแล้วกัน ผมมีถึงประมาณ15อ่ะผมพูดเลยเดี๋ยวหาว่าผมมาคุย show off ผมเปิดเลยนะ15ตัดภาพมาได้แค่3ทีอ่ะ เขาตายเลยเนี่ยแต่ว่าห้ามมาแบบมาบ่อยตรงนี้แล้วก็ขึ้นนะ
ขึ้นสุดลงสุด
ไม่ใช่แบบยึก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 ไม่เอานะ
โอเค คุณ
ตักก่อนเลยไหม
ตักก่อนเลย
โอเคไป
1 2 3 4
15ไปเลย
5 6 7 8 9 10 1 2 13 14
20ไปเลย
16 17 18 19 20
25ไปเลย
21เฮ้ยโอ้โหแรงว่ะ24 25โอ้ย
ใช่
โอ้ย
20 ผมพูดเลย อย่างเงี้ย ผมจะเจอมาเยอะ อย่างเงี้ยขุดอย่างเงี้ย เจอมาเยอะอ่ะ ดู
1 2 3 4 5 6 7
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
8 9 10 11 2 3
เฮ้ย ได้อยู่นะ
15 16 17 18
เย้
ผมให้เทรนเนอร์มาแก้ตัวได้ไหม
โอ้โห
ดึงข้อแข่งกับพี่ตั๊กหน่อยพี่ตั๊กได้25 ที เออ เร็ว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 
โอ้อันนี้จริง อันนี้แน่นปักเลย
ไปเกณฑ์อาหารเพิ่งออกมาอยากรู้ว่าแข็งแรงเท่าพี่ตั๊กหรือเปล่า
ไม่คือเพื่ออะไรฮะเพื่
จะได้ challenge ไง
อจะมาข่มผม
ไม่ผมว่าพี่ตั๊กแข็งแรงกว่า
ผมเองก็ดึงข้อไป25แล้วคือผม
ชนะแล้ว
ชนะพี่ด้วย ชนะพี่ด้วย แล้วคือยังไงฮะ
ผมว่า
หาตัวจี๊ด
หาตัวจี๊ด
เพื่อจะมาข่มผม
ไม่ใช่ นี่ก็ไม่จี๊ด ผมก็
เผลอๆมีเป็นร้อยทีเนี่ย อ่ะไหนพี่ลองดูเดี๋ยวพี่
1 2 3 4 5 6
หนักเลย
7 8 9 10 1 2 3
ดึงเป็นขนมเลยอ่ะ
4 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาดิอย่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กักหรือเปล่า
5 6เฮ้ย7
เฮ้ยกักหรือเปล่าไม่เอาดิ ไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย1เฮ้ย 8
อย่ากักกันดิ ไม่ใช่ละมั้ง
เฮ้ย ทีหนึ่งอึ๊บ อึ๊บเอ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา
กักปะเนี่ย
นี่ ไม่กัก คุณแข็งแรงมากนะ
ไม่ใช่อะผมว่ากักแล้วเนี่ย
จริงๆไม่เพราะว่าจะบอกว่าการดึงข้อไม่ได้หมายความว่าคุณ
ไม่จริงอะ
กล้ามใหญ่
อ่าฮะ
หรือคุณแบบ สามารถดึงได้เยอะจริงๆมันเป็นเรื่องของ balance มันเป็นเรื่องการฝึกฝนมันเป็นเรื่องความถนัด
อ่า ใช่
แล้วก็ core muscle ที่คุณแข็งแรงขึ้น นะ เห็นไหม นี่
โอเคได้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับไปพี่มาเดี๋ยวพาตั๊กไปดูสนามแบดหน่อย
ไป ได้ ได้ฮะ
นี่ก็เป็นโซนของสนามแบดมินตันนะฮะ
สนามแบด ใช่
กี่คอร์ตอะพี่
10 คอร์ต
โอเค
10แล้วก็เป็นใช้จากการแข่งขัน
ครับผมครับ
คือทำมาเพื่อจัดการแข่งขัน
โอ้พื้น
พื้นเป็นมาตรฐาน อันนี้ก็จัดการแข่งขันไปแล้ว2รายการ
ครับครับ
เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยกับ อาวุโสชิงแชมป์แห่งชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ใครเป็นแชมป์ที่นี่ ใคร
เสื้อส้มนี่
ผมถามว่าใครเป็นแชมป์ที่นี่
<laughs> นี่
ดูจากเสื้อแล้วน่าจะเป็นแชมป์ โอ้ยพี่มัด อ๋อพี่เป็นแชมป์หรือพี่เป็น
เป็นนักกีฬาที่นี่ครับเป็นคุณครูอยู่ที่นี่
อ๋อคุณครู
ใช่เป็นน้องไมค์
อ๋อถึงว่าดิ โอ้ตีเก่งมากเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากเก่งมากเก่งมาก นะทีหลังก็นะ ออมมือให้ผมหน่อย ไอ้เครื่องตัวเนี้ยจะบอกทั้งหมดเลยอ่ะโอเคได้ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้แล้วกันว่าสิ่งที่ผมเนี่ยกำลังที่จะพยายามสร้างอยู่ก็คือในเฟสที่2เนี่ยค่าเนี่ยถูกต้องทั้งหมดเลย
ก็คือบอกเรา
เนี่ยตอนนี้คือแฟตของผมเนี่ยเริ่มที่จะ น้อยลงมามากๆแล้วฮะอย่างกับที่ผมเคยบอกไปอ่ะนั่นแหละก็ลองกลับไปดูคลิปแล้วกันนะฮะถ้าเกิดเราทำตามเนี้ยแฟตในร่างกายมันก็จะบางลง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 จนเราเห็นซิกแพคที่มันชัดขึ้น
อืม อืม อืม
ประมาณนี้สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ต้องขอบอกกันเลยสายรักสุขภาพจะวิ่งหรือจะเวททุกอย่างที่นี่มีครบหมด
ที่บางแสน BBW ขอบคุณพี่ตั๊กมากเลยโอ้
โอ้ยินดีพี่ขอแสดงความดีใจกับพี่มาด้วยนะฮะที่ประสบความ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ตั๊กมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลย
สำเร็จงั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฟิตเนส BBW ครับผมอ่ะบ๊ายบายจ้ะสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
love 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 love